แต่ว่าบริษัท Droprich หนึ่งคนที่จะมาทำที่นี่หนึ่งคุณไม่จำเป็นต้อง ลงทุนสินค้าคือไม่ต้องซื้อสินค้าไปกองไว้ที่บ้านหลักห้าร้อยชิ้นพันชิ้นไม่ต้องเพราะที่นี่ไม่มีตัวแทน โอเคที่นี่ไม่มีตัวแทน ทีนี้นะ ใคร ก็ตามที่อยากจะทำธุรกิจนะใครก็ตามที่อยากจะทำธุรกิจอยากจะมีรายได้ แค่มี ไอ ดี ใน Droprich ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว นะจำไว้นะเพื่อนๆแค่มี ไอ ดี ก็สามารถสร้าง รายได้ได้แล้ว โดยที่เราอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้ จะนอนอยู่บนที่นอน ก็ทำได้ จะขี้อยู่ก็ทำได้จะกินเหล้าอยู่กับเพื่อนก็ทำได้จะอยู่ที่ทำงานก็ทำได้ นะพักเบรกก็ทำได้ คือคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้ คุณแค่มีมือถือหนึ่งเครื่อง จำไว้นะแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องก็สามารถสร้าง รายได้กับแอป Droprich ได้คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะ คุณแค่มีมือถือหนึ่งเครื่อง คุณก็สามารถสร้างรายได้ได้ นะคุณจะไปอยู่ไร่อยู่ป่าขอให้มีเน็ตคุณก็สามารถ ทำธุรกิจได้ นะ คุณจะไปเที่ยวคุณจะไปช้อปปิ้งคุณจะอยู่กับลูกกับหลานคุณจะท้อง คุณจะนอนอยู่บนเตียงคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ขอแค่คุณมีมือถือ และมีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถสร้างรายได้กับแอป Droprich ได้ โอเค บริษัท Droprich นะเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะก็มีอย.สินค้าทุกตัวมีอย.นะมีอย.นะ มีสคบคุ้มครองผู้บริโภคนะมีจดภาษีจดทะเบียนพาณิชย์คือทำทุกสิ่งอย่างถูกต้องตามกฎหมายไทยนะ เพราะฉะนั้นนะ เพื่อนๆ แค่มี ไอ ดี นะจดเลยนะ แค่มี ไอ ดี ก็สามารถสร้างรายได้จากแอป Droprich ได้แล้วนะโดยไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องเป็นเจ้าของสินค้า ไม่ต้องลงทุนลองคิดดูนะ หนึ่ง คุณไม่ต้องลงทุนเรื่องสินค้าคือไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องเอาของไปกองอยู่ที่บ้านนี่ตัดไปแล้วนะช้อยหนึ่ง นะ ไม่ต้องเสี่ยงลงทุนด้วย นะไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของอยู่ที่ไหนก็ทำได้ เงินเข้าตลอดเวลา เก็ตไหมดีไหมชอบไหมแบบนี้ นะ ชอบไหมครับแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องก็สามารถสร้างเงินได้เรียบร้อยแล้วไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็สามารถสร้างเงินได้ นะ สามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ นะทำเสริมได้เพราะว่า ทำผ่านมือถือ